โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Super Master เก้าสิบสี่ ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ Thailand นะ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิว เติมเงิน หนึ่งแสน Ruby ได้อะไรบ้างนะครับผมทุกคนมันเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยโคตรอยากรู้ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่น้องทางบ้านหลายคนเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับผมทุกคนผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือในวันที่เกมฉลองครบรอบ เก้า ปีเกม LINE Rangers ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยนะได้ทำการจัดหนักเติมไปทั้งหมด หนึ่งแสน กว่า Ruby นะสำหรับทางด้าน ไอ ดี นี้ถ้าตีเป็นมูลค่าเงินในช่วงเวลานี้นะ ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถึง สองแสน บาทได้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านการเติมในครั้งนี้ แล้วในตอนนั้นเนี่ยนะ Ranger เก้า ดาวในเกมเนี่ยมีเพียงแค่ เจ็ดแปด ตัวเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วนอกจาก Ruby ที่ผมได้ทำการเติมไปนะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะได้ทำการรูดแพ็คทุกเดือน เดือนละประมาณ สองพัน ถึง แปดพัน บาทแล้วแต่เดือนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะ แล้วผมเนี่ยจะทำการรีวิวก่อนที่ผมจะเริ่มทำการใช้ หนึ่งแสน Ruby ว่าผมเนี่ยมีอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมทุกคนอันนี้เป็นของที่ผมเนี่ยนะมีมาอยู่แล้วนะก็คือในตอนนั้นเกียร์แปดดาวยังไม่เข้าเลยนะครับผมทุกคนทำให้ไอเดียของผมเนี่ยนะยังไม่มีเกียร์แปดดาวเลยแม้แต่ชิ้นเดียวโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปรอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการใช้ หนึ่งแสน Ruby หมดไปแล้ว ผมได้อะไรมาเพิ่มบ้างนะ แล้วในตอนนี้เรามาเริ่มรีวิวเลยละกันนะครับผมทุกคน หนึ่งแสน Ruby หลายคนมองว่าเยอะนะ ผมเองก็มองว่ามันโคตรเยอะเหมือนกันนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยนะใช้มันหมดในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น แต่ความจริงแล้วผมว่ามันหมดก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะครับผมทุกคนที่มันยังพอยื้อมาถึงตอนนี้ได้เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเติมเพิ่มไปเรื่อยๆนะ อันดับแรกเลยนะครับผมทุกคน Ranger เก้า ดาว ตอนนี้จากเจ็ดตัวเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ผมมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง ตัวสำหรับทางด้าน Ranger เก้า ดาว max แต่ความจริงแล้วผมสามารถปั้นได้มากกว่านี้อีกนะ เพราะว่ากบเก้าดาวผมเนี่ยเหลืออีกเต็มเลยนะครับผมทุกคนโอเค แล้วต่อไปนะก็เป็นทางด้านเกียร์โอ้โหผมบอกเลยเรื่องเกียร์เนี่ยผมโดนกับมันหนักมากเลยนะ อย่างเกียร์ชิ้นแรกนะครับผมทุกคนดาบของราชาจระเข้เป็นเกียร์ที่ผมเจ็บมากที่สุดนะคือผมเนี่ยเปิดถึงการันตีไปแล้ว เจ็ดพัน Ruby ถ้าตีเป็นมูลค่าเงินนะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทได้นะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยเปิดไปทะลุกว่านั้น เพราะว่าผมเนี่ยอยากได้มันมากเพราะว่ามันน่าจะเป็นเกียร์อาวุธที่ดีที่สุดในเกมนะเพราะว่ามันเนี่ยสามารถสร้างความเสียหาย skill เพิ่มได้อีก หนึ่งพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะ Ranger ตัวไหนใส่ค่าใส่เกียร์ชิ้นนี้แม่งแรงขึ้นทุกตัวแบบเห็นได้ชัดนะ แล้วมันก็เป็นเกียร์ที่เก่งกว่าเกียร์อาวุธเกียร์วิ่งด้วยไอกรการันตี ผมบอกเลยหลายคนไปวิ่งนะหมดเงินกันที สองสามหมื่น แต่ว่าดาบราชาจระเข้เนี่ยเป็นเกียร์ที่คุ้มค่าที่สุดในเกมสำหรับทางด้านเกียร์อาวุธนะ แล้วเกียร์ชิ้นต่อไปก็เป็นฝันร้ายของเกียร์วิ่งไม่แพ้กันนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านแส้มังกรคามปีใหม่นะผมบอกเลยนะครับผมทุกคนว่าเกียร์วิ่งที่เป็นเกียร์อาวุธแทบจะไม่ได้เศษเสี้ยวของเกียร์สองชิ้นนี้เลยนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านดาบของราชาจระเข้แล้วก็แส้มังกรคามปีใหม่แล้วเกียร์ที่เป็นฝันร้ายเกียร์วิ่งอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นทางด้านขวานประกายรัศมีจันทรานะเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยเอามาใส่ให้กับ Ranger สายพลังผมบอกเลยว่าดีกว่าเกียร์วิ่งแน่นอนถ้าใครที่มีขนนกประมาณ สองแสน ขนนกแล้วกำลังวางแผนว่าจะวิ่งเนี่ยนะผมบอกเลยว่า คุณไม่ควรวิ่งรอบเกียร์อาวุธเราควรจะเก็บเอาไว้วิ่งรอบเกียร์ช่องกลางกับช่องสุดท้ายจะดีที่สุดนะครับผมทุกคนโอเคแล้วก็ทางด้านเกียร์ของโคลาโบโตเกียวรีเวนเจอร์นะคือผมเนี่ยเปิดไป เจ็ดพัน Ruby ผลประกอบการคือได้มาสามชิ้นค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดไอ้พวกเกียร์พิเศษพวกเกียร์จันทราเกียร์คริสต์มาสหรือว่าเกียร์ดาบจระเข้อะไรอย่างเงี้ยโห เจ็ดพัน บี้ได้ชิ้นหนึ่งแทบกรี๊ดแล้วนะครับผมทุกคนเราได้จากกล่องเลือกเกียร์ด้วยซ้ำไป แล้วเกียร์ที่โคตรดีชิ้นนะก็เป็นทางด้านเกียร์ปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์นะถ้าเกิดเกียร์ชิ้นนี้ได้ทำการใส่ให้กับตัวบินเมื่อไหร่ตัวบินของคุณบินไวขึ้นบึ้มกระต๊อบไวขึ้นนะอ่าแล้วส่วนเกียร์ช่องกลางเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่ามันเป็นเกียร์ที่ผมเกลือมากๆนะคือแบบผมได้แค่สามชิ้นนะจากการไปตะลุยตู้เกียร์มามากมายนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าแผลนี้โคตรแสบ แล้วส่วนทางด้านเกียร์ช่องสุดท้ายเนี่ยผมค่อนข้างดวงดีกับเกียร์ช่องนี้นะเพราะว่าผมเนี่ยได้รับเกียร์แปดดาวมาทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดชิ้นได้จากการเปิดตู้กาชานะครับผมทุกคนโอเคก็คือเกียร์เนี่ยประมาณนี้เลยผมเปิดเกียร์ไปนะประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น Ruby แค่นั้นเองนะครับผมทุกคนส่วนมากเนี่ยผมจะไปเน้นที่ Ranger นะเพราะว่า เกียร์เจ็ดดาวหลายๆชิ้นของผมเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ดีเยี่ยมมากอยู่แล้วนะครับผมทุกคนความจริงแล้ว ไอ ดี นี้เนี่ยมันมีเกียร์เจ็ดดาวรวมกันผมว่าน่าจะหลายร้อยชิ้นนะแต่ว่าผมเนี่ยทำการย่อยทิ้งเพื่อเอาเคี้ยวเอาคัมภีร์มาอัพเกียร์ชิ้นที่เก่งกว่าดีกว่านะครับผมทุกคน แล้ว ไอ ดี นี้ของผม ไม่สามารถฟาร์มได้หลายคนถ้าเกิดเป็น หนึ่งแสน Ruby ของเขาเนี่ยนะอาจจะไปได้ไกลกว่าผมเยอะเลยแต่ว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยเล่นเป็นสไตล์เลเวลน้อยของโหดนะแล้วในยุคเมื่อก่อนนี้ที่ ไอ ดี นี้เติมรวมๆไปเนี่ยผมว่าน่าจะเกินล้านแล้วนะครับผมทุกคนเพราะว่าในยุคก่อนๆนี้ การปั้น Ranger แสงมืดให้กลายเป็นร่าง Hyper Max แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมทุกคนอย่างทางด้านเอ็ดเวิร์ดกราฟฟิตี้นะผมทำการเปิดกาชาตู้กบม่วงเนี่ยสามร้อย Ruby ได้กบเพียงแค่สองตัวแล้วต้องมาลุ้นอีกนะว่ากบสองตัวนั้นเนี่ยจะเป็นกบม่วงหรือเปล่าผมบอกเลยว่าแผนนี้แม่งแสบจัดแล้วผมเนี่ยทำการปั้นแสงมืดในยุคเมื่อก่อนนี้ไปตั้งหลายตัวเยอะมากๆเจสสิก้านี่ก็แพงนะตัว ประมาณหมื่นกว่าบาทนะแล้วทำ P ร้อยอีกน่าจะเติมเพิ่มไปอีกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมทุกคนแค่ Ranger ง่อยๆเจมืดอย่างนี้หูยบอกเลยว่าหมดค่อนข้างเยอะนะสำหรับทางด้าน ไอ ดี นี้เรื่อง Ranger แต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะ ไอ ดี นี้ถ้าผมได้เงินก้อนมาเพิ่มผมอยากจะเติมเพิ่มอีกสัก สองแสน Ruby ไปเลยเพราะผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้า สองแสน Ruby เนี่ยผมจะได้ของเพิ่มอีกขนาดไหนนะครับผมทุกคนโอเคขอรับของในบิงโกก่อนคือของในบิงโกรอบนี้แม่งท่วมจริงว่ะ แล้วในอนาคต ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยจะทำการเติมอัดไปเรื่อยๆจนกว่า Ranger ทุกตัวในทีมของผมเนี่ยนะจะเป็นเกียร์แปดดาวทั้งสามช่องทุกตัวนะครับผมทุกคนแล้วก็ศักยภาพเนี่ยครบ สองพันห้าร้อย แต่ว่าผมเนี่ยจะพยายามไม่อัพเลเวลไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยจะพยายามไม่ให้ ไอ ดี ของผมเนี่ยขึ้นเลเวล Ultra นะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการไล่บวกคนให้กับทางบ้านได้ดูสักเกมก่อนละกันนะแต่ก่อนที่ผมจะกดไปสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คนเปิดให้บริการเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะ โอเคครับแล้วในตอนนี้ผมได้ทำการรีหาทีมตึงๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมแรกที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend แปดสิบหกนะรู้จัก ไอ ดี ตัวร้ายของ KORNSUS ฝันร้ายของเลเวลตำนานหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทำการแสดงให้กับทางบ้านได้ดูเลยละกันก็คือ ไอ ดี ของผมในตอนนี้เนี่ยมันสามารถไต่ พี วี พี ขึ้นสู่ลีกตำนานได้แบบไม่ยากเย็นแล้วนะครับผมทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยมีแผนว่าจะวิ่งหาเกียร์วิ่งนะแต่ว่าในอนาคตถ้า ไอ ดี ของผมเนี่ย มันเริ่มตันจนไม่มีอะไรให้อัพแล้วผมน่าจะทำการวิ่งหาเกียร์วิ่งนะครับผมทุกคนอ่านในตอนนี้เลเวล Legend แปดสิบหกเนี่ยไม่สามารถทนทานต่อ damage ของผมได้เลยนะครับผมทุกคนคือผมเล่นง่ายมากนะกด auto และกดสลับทีม เอ บี แค่นี้แล้วปล่อยให้รอเวลาผ่านไปสักเกือบหนึ่งนาทีเนี่ยผมก็จะสามารถได้รับคะแนนมาแบบฟรีๆแล้วนะครับผมทุกคน แล้วอีก ไอ ดี ของผมเนี่ยนะ ไอ ดี เนตรนารีหมู่ห้าตัวร้ายนะครับผมทุกคนก็คือได้เติมเงินไปมากกว่า ห้าหมื่น Ruby ผมบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเสียหายหลายมากเลยนะก็คือเติมสอง ไอ ดี รวมกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น Ruby ในวันเดียวนะครับผมทุกคนตอนนั้นเนี่ยนะยังมี Ranger เก้าดาว max เพียงแค่สี่ตัวเดี๋ยวเรามาดูในวันนี้เลยนี้เลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ ไอ ดี ของผมเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดจาก Ranger เก้าดาว max เพียงแค่สี่ตัวในวันนั้นสู่ Ranger ร่างทองเต็มทีมในวันนี้แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือ Ruby ผมหมดตอนนี้ตัดบทผมไปก่อนเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่า ไอ ดี นี้ของผม มี Ranger เก้าดาว max เพิ่มมากี่ตัวอ่าตอนแรกเนี่ยนะที่ผมมี Ranger เก้าดาว max เพียงแค่สี่ตัวแต่ว่าในตอนนี้ ไอ ดี ของผมมี Ranger เก้าดาว max ทั้งหมดสิบหกตัว ปีเดียวเพิ่มมา สิบสอง ตัวแทบจะปั้นตัวละเดือนเลยก็ว่าได้นะครับผมทุกคนเอ้ย สิบห้า ตัวนี่หว่าผมลืมไปไทจิแม่งยังไม่ตันนะต้องขออภัยทางบ้านด้วยนะครับผมทุกคนแต่ว่าในอนาคตยังไงก็โดนผมปั้นตันอยู่แล้วนะผมทุกคนเพราะว่าในตอนนี้กบเก้าดาวผมเนี่ยก็มีนะแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาดูเกียร์ละกัน ห้าหมื่น Ruby ไอ ดี นี้เติมน้อยกว่า ไอ ดี นั้น ไปเท่าหนึ่งอ่ะอาจได้รู้คือโอ้โหแผลแสบว่ะไมโครโฟน อันเดียว ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนั้นผมหมดไปกี่ ruby นะแล้วส่วนเกียร์ช่องกลางเนี่ยได้มาเพิ่มอีกสามชิ้นเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วส่วนเกียร์ช่องสุดท้ายได้มาเพิ่มอีกแค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะก็คือ ห้าหมื่น ruby ของผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้มากนะผมไปเน้นที่ Ranger ซะส่วนมากนะครับผมทุกคนก็สำหรับ ไอ ดี นี้ ที่เล่นเป็น collabo Ranger ล้วนๆผมบอกเลยว่าการฟาร์มนี่มันยากมากคือแล้วผมเล่นเป็นเลเวลที่น้อยมากๆนะอย่าง level Master เนี่ยไม่สามารถฟาร์ม stage จุติได้นะผมเนี่ยจะต้องทำการเข้ามาซื้อของเอาในร้านค้ากิลอย่างเดียวเลยนะครับผมทุกคนถ้าเกิดอยากจะปั้นตัวไหนเนี่ยผมจะพยายามซื้อกล่องอันนี้ ทุกๆสัปดาห์นะสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันได้สองกล่องนะผมทุกคนเดือนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดแปด อันนะถ้าเกิดสมมุติสะสมเรื่อยๆเนี่ยน่าจะได้เยอะเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเน้นไปเติมทางด้านแพ็คหินปลุกพลังมากกว่านะเติมสอง ไอ ดี รวมๆกันเนี่ยเดือนหนึ่งผมหมดประมาณ หมื่นห้าพัน บาทแล้วที่เติมไป หนึ่งแสนห้าหมื่น Ruby ในวันนั้นเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ายอดมันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดตีเป็นมูลค่าในยุคนี้เนี่ยแค่ค่า Ruby หนึ่งแสนห้าหมื่น Ruby ประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับผมทุกคนแล้วเติมอีกทุกเดือนผมตีแบบหลับตาตีนะตีไปว่าเติมเดือนละหมื่นละกันนะอ่ะก็คือเติมมาเนี่ยผ่านมาปีหนึ่งผมน่าจะเติมไปประมาณ สี่แสน เกือบ ห้าแสน บาทได้แล้วนะสำหรับทางด้านสอง ไอ ดี นี้ในเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นแต่ว่าทางบ้านก็น่าจะเห็นว่าผมเนี่ยปั้นหลาย ไอ ดี แล้วก็มี ไอ ดี ที่มันเป็น rookie ที่ผมไปเติมเงินเล่นๆปั้นทำคลิปทำ challenge ให้กับทางบ้านได้ดูเนี่ยอีกหลาย ไอ ดี เลยผมว่าปีหนึ่งผมหมดกับเกมนี่เยอะมากนะตอนเด็กฝันว่าเคยอยากจะเป็นเศรษฐีโตมาติดเกมนี้เศรษฐีก็ไม่ได้เป็นโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันที่คลิปหน้านะครับผมทุกคน